ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนชาว TS2 Online Server Steam กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางการเล่นกิจกรรมจิ๊กซอว์สลับภาพกันนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนปวดหัวเลยทีเดียว เพราะเป็นกิจกรรมที่จำเป็นต้องมีลำดับวิธีในการเล่น และจำเป็นต้องใช้สูตรนั่นเอง แต่ว่าพี่ๆทุกคนไม่ต้องปวดหัวนะครับ ผมมีทริคในการใช้สูตรกิจกรรมนี้มาฝากพี่ๆทุกคนด้วย เอาละครับ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ลำดับวิธีการในการเล่นกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมนะ ผมจะมีวิธีการและลำดับการต่อดังต่อไปนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะผมอยากให้พี่ๆลองมองแบบแบ่งตาราง 3x3 เนี่ยออกเป็นตัวเลขดังนี้นะครับผม ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 ช่องที่ 6 ช่องที่ 7 ช่องที่ 8 แล้วก็ช่องที่ 9 นะครับผม ทีนี้ผมจะขออธิบายเป็นตัวเลขตามช่องเมื่อกี้เลยนะ ซึ่ง อันดับแรกนะ พอมันเริ่มเกมมาเนี่ย ผมจะพยายามต่อแถว 1 ก่อนนะครับผม ซึ่งเป็นช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 3 ให้เสร็จก่อนนะ ทีนี้พอเราต่อได้ตาม กรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวเนี้ยนะครับ เราก็ไปเริ่มที่ นี่เลย ขั้นตอนที่ 2 ให้เรามาต่อฝั่งซ้ายนี่ครับผมก็คือช่องที่ 4 กับช่องที่ 7 นะครับผม พอเราได้ดังรูปนะครับผมช่อง 1 2 3 แล้วก็ช่อง 4 ช่อง 7 นะครับ ผมจะเลื่อน ตัวต่อที่มันเป็น จิ๊กซอว์ของ ช่องที่ 5 นี้ขึ้นมานะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วทีนี้พอเราได้ช่อง 1 2 3 4 5 แล้วก็ 7 นะ เราจะรู้ว่าเราควรใช้สูตรไหนนะครับผม ทีนี้เรามาดูในภาพที่เป็นส่วนของ4x4 กันนะครับผม ซึ่ง 4x4 นี่ก็เล่นคล้ายๆกันกับ 3x3 นะ แค่เราจะมาต่อตรงนี้ในกรอบสีเขียวนะครับ 1 2 3 4 ให้เสร็จก่อนนะครับผม ต่อไปก็เรามาตีกรอบสีแดงเลยตรงนี้นะครับผม เมื่อเราทำในกรอบสีเขียวและกรอบสีแดงเสร็จ ผมอยากให้พี่ๆมองอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมที่มันยังไม่ได้ทำเนี่ย อยากให้มองเป็น 3x3 ครับ มันจะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลย ก็ 3x3 ทำไง ต่อแถวบนก่อนนะครับ 1 2 3 เนี่ย พอเสร็จแล้วก็มาต่อ 4 กับ 7 พอได้ 4 กับ 7 ทำไง ดึงหมายเลข 5 ขึ้นมา ตรงนี้คือในรูปที่ผมไม่ได้ดึงขึ้นมานะ ถ้าผมดึงขึ้นมาปุ๊บ รูปมันจะเสร็จเลยนะครับผม ก็ เอาเป็นว่าถ้าเราดึงเลข 5 ขึ้นมาเนี้ย เราจะรู้ว่าเราควรใช้สูตรยังไงนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับผมว่าลำดับวิธีการเล่นเนี่ยว่าเราควรต่อตรงไหนก่อนตรงไหนหลังนะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสูตรกิจกรรมนี้กันเลยนะครับผม โอเค นี่คือรูปแบบที่สมบูรณ์นะครับผมที่ผมบอกว่าให้มองเป็นตารางนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ส่วนของ 4x4 นะครับ จริงๆแล้วนะสูตรเกมนี้มันมีประมาณ7สูตรถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมอยากให้พี่ๆจำแค่2สูตรนี้ นี่เลยถ้าใครไม่ทันก็ลองกดหยุดวิดีโอแล้วดูตามก่อนนะครับ สำหรับผมเองนะผมก็จำแค่นี้พอ2สูตรไม่ได้ไปจำสูตรที่เหลือเลยเพราะว่า กว่าเราจะมองรูปแบบมันออกมันเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมมีวิธีให้เล่น เดี๋ยวมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วกับระหว่างสูตรที่1กับสูตรที่2กันก่อนนะครับผม ถ้างั้นนะครับผมเรามาเริ่มจากสูตรที่1กันเลยนะ ซึ่งสูตรที่1ผมเขียนวิธีการจำว่าซ้ายขวาขวาซ้ายซ้าย แล้วไอ้ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายนี่มันมาจากไหนนะ ก็ตามวิธีข้างล่างเลยครับผม แค่เราต่อให้ได้ pattern ตามเนี้ยตามตารางเนี้ยให้เรียง1 2 3 4 5 7 8ส่วน6กับ9อ่ะมันสลับกันอยู่นะ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะดู pattern นี้ให้ออกโดยเร็วที่สุดแล้วเราก็กดสูตรไปเลย ซึ่งสูตรให้คลิกตามนี้ครับ คลิกซ้ายช่องที่7คลิกขวาช่องที่3คลิกขวาช่องที่7แล้วก็คลิกซ้ายช่องที่3แล้วก็มาคลิกซ้ายช่องที่9ครับมันจะเป็นซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายตามข้างบนเลยครับวิธีการจำถ้ากดแบบเร็วๆก็ประมาณนี้ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วมันก็สมบูรณ์เลยนะครับผม ส่วนสูตรที่2นะครับผมวิธีการจำผมก็เขียนว่าขวาซ้ายซ้ายขวาขวานะ ก็เหมือนเดิมเหมือนกับสูตรแรกเลยแค่ต่อให้ได้ pattern ตามรูปนี้ ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7ส่วน8กับ9อ่ะมันสลับกันอยู่นะครับผมถ้าสมมติต่อได้ pattern นี้กดสูตรที่2ไปเลย ก็จะเป็นคลิกขวาช่องที่3คลิกซ้ายช่องที่7แล้วก็คลิกซ้ายช่องที่3คลิกขวาช่องที่7แล้วก็คลิกขวาช่องที่9ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูนะครับในรูปที่ผมเคยยกตัวอย่างนะ เนี่ยรูปนี้ สังเกตดูนะครับผมว่ามันเป็น pattern ในสูตรไหนนะมันเรียง1 2 3 4 5 6 7ส่วน8กับ9เนี่ยตอนนี้มันสลับกันอยู่เห็นไหม แบบนี้มันอยู่ใน pattern ของสูตรไหนครับ สูตรที่2นั่นเองนะครับผมเนี่ย ก็เราก็ใช้สูตรขวาซ้ายซ้ายขวาขวาไปเลยนะ ก็จะเป็น ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาเฮ้ยขออภัยครับก็จะเป็นขวาซ้ายซ้ายขวาขวาอะไรประมาณนี้แล้วรูปมันก็จะสมบูรณ์แบบเองนะครับ แต่ถ้าหากว่านะครับ ถ้าพี่ๆ ต่อไปแล้วมันไม่ได้ pattern ตามเนี้ยตามสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2มันอาจจะเรียงเป็น1 2 3 4 5แล้วก็7ส่วน6 8 9ไอ้3ช่องเนี้ยมันสลับมั่วซั่วกันอยู่นะ ผมบอกเลยไม่ต้องไปสนใจครับให้กดสูตรที่1ไปเลย ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้าย ถ้าสมมติกดสูตรที่1ไปแล้วมันยังไม่มี pattern แบบเนี้ยตามสูตรที่1หรือสูตรที่2ให้เรากด ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาอีกทีหนึ่ง เก็ตกันไหมก็คือเอาสูตรที่2เนี่ยมันมารวมร่างกับสูตรที่1นั่นเองนะแต่ถ้าสมมติเรากดสูตรที่1ไปแล้วซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายเนี่ยเราเจอ pattern ไหนก็ตามแต่นะให้เรากดสูตรนั้นไปเลย แต่สำหรับผมนะผมจะถ้าผมเจอ pattern เนี่ย ที่ไอ้3ตัวเนี้ยมันสลับกันอยู่นะ ผมจะใช้สูตรที่1บวกสูตรที่2ก็คือเอาสูตรที่2เนี่ยมาต่อท้ายสูตรที่1แล้วก็กดวน loop ครับนึกออกไหม ก็จะเป็นซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาเห็นไหมแบบนี้ มันจะเสร็จเองอัตโนมัติ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับต้องไปลองดู <laughs> ผมใช้อย่างเงี้ยเล่นมาตั้งแต่ สมัยเซิร์ฟไต้หวันนะจนถึงปัจจุบันนี้ผมมองว่ามันเร็วกว่าสูตรเต็มอีกนะครับผมแบบนี้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปมอง pattern ที่เหลืออยู่นะครับ จำแค่2สูตรพอ เนี่ยจะได้ประมาณนี้ ก็จะกลายเป็นสูตรที่3ก็เนี่ยอย่างที่ผมเขียนเลยจริงๆแล้วอ่ะมันมีสูตรสมบูรณ์อยู่นะ ก็ นั่นแหละครับมันเสียเวลานะกว่าจะมองออกก็ให้ใช้สูตร1สูตร2ผสมกันแล้วก็วน loop ไปเลยเดี๋ยวมันจะเสร็จสมบูรณ์เองนะครับ สำหรับแนวทางเรื่องลำดับวิธีการเล่นแล้วก็สูตรกิจกรรมนี้ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมก็อยากให้พี่ๆลองเอาไปฝึกเล่นกันนะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าฝึกบ่อยๆเก่งกว่าผมแน่นอนนะ ทีนี้เอาละมาดูผมเล่นกันตั้งแต่ด่านที่1ถึงด่านที่10กันเลยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ทันนะตั้งแต่สูตรแรกตั้งแต่ภาพแรกเลยก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะอาจจะไม่เข้าใจผมอาจจะอธิบายแล้วงงบ้างนะก็ต้องขอโทษโปรดอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ